สบายดีสวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ก็มาพบกับสองสมรีชแนลอีกคือเก่าจ้า ตอนนี้เดี๋ยว ฝนกำลังจิตตกคนฝนฝ่าเออลม ฝนลมเลย ลมแห้งเป็นแห้ง เดี๋ยวเราสิไป ไล่เอาเป็ดเขาคอกกันเนาะ ไปไล่เอาเป็ดเขาคอกกัน เป็ดไปใส่ละดีเป็ดมันอยู่ไหหน้าเนี่ยสิไปไล่มันขึ้น เขาคอกว่า ฝนที่ตกแล้วคุณลมเป็นลมทุกคน คือมาแล้วทางหลังก่อน <laughs> ตัวนี้ ลมโอ้ ลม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  ลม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 ไปปิดคอคอกันกันทุกคน แห้งแห้งอ่าเพี้ยนเฮากับอยู่ปุ่น <laughs> ไปแล้วเอาลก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  เป็นลงมากินหอยกินกับปูอยู่ในไหนาเนาะ ลกลกลกเขาลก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  ไปแล้วไปแล้วอู้ฝนฝนฝ่าคือแห้งไปแห้งฝน ฝ่าคือฝนจะตกแล้ววันนี้ <laughs> นี่ฝนกำลังสิตกฝน ของฟ้ามืดครึ้มเลย เดี๋ยวยางไปได้เป็ดของขอกัน เดี๋ยวสิเอาหัวมาผูกนี้เนาะยังหัว โอ้ฝนกำลังสิตกพี่น้องเอ้ย เอาเด้อลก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  เดี๋ยวฝนไปทางนั้นฝนเลยลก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  กะเฮาเนาะขุดผุนเป็ดอีกหมู่นึงลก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  ตัวใหญ่ไปแล้วยังตัวน้อยเนาะ ยังตัวน้อยค่ะ ซอซอ ไล่ไก่ออกจากกาเขาไก่มากินกาดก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 ด ดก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 ดปกติเบาแบบนี้มันก็เข้าแล้วมัน มันใจยานเนี่ย ยางดัดลังมันเอาเนาะ ฝุ่น ลมแห้งแห้งทุกคนเอ้ย จ้า ต้นมะแข่งอีพอเราเอามาใส่อันนี้ <laughs> ใส่กระต่อไม้ โอ้ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยทุกคนเอ้ย เอาเป็นหน่อยเป็นใหญ่กับลงมาน้ำกันเนี่ยทุกคนวันนี้ <laughs> ดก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 นี่น้องสาวอะไรซอย <laughs> ดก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  เนี่ยเขาสิไปรัดนานเบื้องนั้นเด้อ ดก ลมเย็นเย็นทุกคนเออได้สาวไปหน่อยอู้หมกหวากกนี่โดนถิ่มอยู่ไหน โดนปาดที่นี่ได้ดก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  เขาโลกเขาคอกเด้อ ฝนมาแล้ว ดกดก ดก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  ดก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  บอกมันขาโลก เรียนไปเรื่อยเลยอะ เรียนไปเรื่อยแหละ ตรงไฮเรียนใด ลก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  เรียนออมให้หน้าไล่เป็ด ตัวนี้เป็นเป็ดใหญ่ตัวนี้ไข่แล้วเนาะ ไข่มือละสี่หน่วย เป็ดหกตัวไข่มือละสี่หน่วยเพราะว่าเป็ดผูตัวหนึ่ง เอาเป็ดผูสองตัว สองตัวลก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  ยับดีกดิมันหยานหัน <laughs> ยืนในเป็ดหยานอยู่ลกลกลก โอ้ยลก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  เออวันนี้ย่างเขา ย่างเขาโลดเออ อ้าวทุกคนลมแห้งแท้แห้งกว่าเลย อ่าไปแล้ว ตอนนี้เป็ดกับเขาแล้วบ่แล้วทุกคน <laughs> ว้าดบแห้งแห้ง ฝนกำลังจะตก <laughs> หน้าเขาก็สิเย็นแล้ววันนี้ สองสามมื้อวันนี้ร้อนร้อน ตอนนี้ฝนก็ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน <laughs> พอดีเย็นสบายวันนี้ อากาศเย็นเย็นแล้ววันนี้เนาะทุกคน ฝนแต่ก็ลมแห้งลมแห้งเติบเนาะ โอ้ อ่า ลมแห้งเลยเนาะทุกคน แค่นี้แต่ว่าฝามันบ่ห้องฝาบ่ห้องฝาบ่เหลื่อมเนาะมีแต่ลมซื่อๆ คุณน้องน้องสาว <laughs> น้องสาวขับรถมาอยู่พุ่น อ้ายแปว แปวเขายุงสี มาแล้ว ลมแห้งแห้งทุกคน ทางออกตอนนี้กำลังฝนตกอยู่เนาะทุกคน ตอนนี้ฝนตกอยู่อยู่ทางออกอืม จ้าข้างในเขาก็เฮ็ดกิน <laughs> อันนี้เผือกแล้วทุกคน เผือกอีแม่ซื้อมาเจ้า ตัดเอานี่มันเอากกมันไปปลูก อันนี้เฮ็ดพอ เฮ็ดพอสิบพันกีบเด้อ จ้า อืมกำลังสิต้มปลา สิต้มปลาจ้า อันนี้ก็เครื่องใส่ของเรา อันนี้ใบอันนั้นเลยก่อน ใบแตงนัว อันนี้ดอกคา ค่ะจ้า อันนี้ปั่นเขา <laughs> กินเขา นี่ก็คือแกงเห็ดเพาะของเฮาทุกคนกำลังฟดหมอกำลังฟดโอ้โห <laughs> แกงเห็ดเพาะอีเมซื้อมาเมื่อเช้าสิบพันกีบนี่ ได้ได้แกงหมอหน่อยนึง <laughs> ในตัวนี้เราก็นอนเฝ้าร้านอยู่เนาะทุกคน <laughs> นอนเฝ้าร้านกินนมอยู่ทางนอกกับฝนตกอยู่ถ้านอนอยู่กระตูบเนาะทุกคนนี่ทางไหน นอนอยู่กระตูบอยู่ทางนอกฝนตกเนาะนางเนาะฝนตกว่ะ สบายดีนี่ที่เอานมออกจากปากก่อนบัดนึง เอานมออกก่อนสบายดี นี่ <laughs> นี่นางนอนเฝ้าม้ากินนมเนาะ <laughs> นอนเฝ้าม้ากินนม ตอนนี้ฝนกะตกเงียบ ห่วยลงแน่แล้วเนาะทุกคนตกห่วยลงแน่แล้วบ่บ่แห้งปานใดลมกะเซาลมแล้ว <laughs> นี่ก็เริ่มค่ำแล้วหน่อยนะเนาะว้า สบายดีเนี่ย สบายดีแน่ <laughs> นอนตุ่มบะแผลอยู่ นอนเสียหน่อยแล้วก็ตุ่มบะแผลอยู่วุ้ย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  เอ้ากิ่งไปเลยนะพี่บะเอามาตกกิ่งไปเลยนะ อย่าสำหรับคลิปนี้ค่ะก็สิจบคลิปลงเพียงแค่นี้เด้อจ้ะเกินขอบใจได้ๆที่เข้ามารับชมและก็เข้ามาติดตามเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายเนี่ย บ๊ายบายเนี่ย บ๊ายบายเนี่ย บ๊ายบายหงาหงา ไปกันเด้อทุกคนบ๊ายบาย